รับงานออโต้นะครับ ก็ให้มันรับไปเลยนะ ไม่ต้องมากดรับหรือรับงานไกลนะครับ ถ้าเกิดว่าลดระยะการรับงาน ให้มันใกล้กว่านี้ก็จะโอเคนะฮะ
เป็นไงบ้าง หลังจากที่ยิงงานมาสามวัน
ก็ได้ถ้าก็ได้ก็ได้ดีอ่ะถ้าไม่ได้ก็คือนั่งเลย <laughs> ใช่
เอาเหรอ สรุปดีหรือไม่ดี
ไม่ดี
สรุปอันไหนดีกว่ากัน
ยิงงานดีดี
ยิงงานดีกว่า
ดี
แบบนี้ดีกว่า
ใช่
Everyday Cafe ลาดกระบัง Everyday อยู่ฝั่งโน้น
Head north, then turn left.
โอเค ไป จอดรถแป๊บเดียวเอง ยังไม่ได้เอาขาตั้งลงเลยครับ งานเข้าแล้ว ดีจังเลย ดีครับผม ฮอตลาเต้ ครับ โอ้ หลังร้านก็มีที่นั่งเหรอ โอ้ บรรยากาศดีด้วย โอเค สวัสดีปีใหม่ครับ <laughs> ส่งท้ายปีเก่า <laughs> สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับผม
โอเคสี่หนึ่ง สี่หนึ่ง ตรวจสอบบัตรเลยครับ
ครับ
ตรงแล้ว
ขับรถอยู่ได้งานแล้วนะครับ ยิงงานโจ๊กต้นซอยนะซอยจินดานะครับ ยังไม่รับออเดอร์นะ ปิดหรือเปล่า อ๋อยังไม่ไม่ปิดไม่ปิด แต่ยังไม่รับออเดอร์ เจ๊งานเข้าเด้อ ยังไม่รับเลย วันนี้มีหมูฝอยไหม
ไม่มีแล้วไม่ได้ขายแล้วเพราะว่าแดดลงมาตั้งแต่เจ็ดโมง
อ๋อ โอเค
แดดมันลงเร็วขายไม่ได้หรอกของ
อืม แดดมันส่องหน้าเนาะ
มันมาแต่เจ็ดโมงอ่ะขายไม่ได้
อืม มาถึงแล้วครับ ยืนยันถึงที่หมาย เตรียมถ่ายรูป
เจริญพระคาถาโอมหาสาร คำบูชาพระ บูชาผู้ องค์พระโพธิสัตว์เจ้า โอมหาเทพีขอจงครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด มีศีลสติในเทศนาให้เราได้ ด้วยใจ นะโม
ขอบคุณครับ ครัวมัธยา เจ๊ก็ก็ยังไม่ปิดเนาะ ร้านอื่นเขาปิดกันหมด
แล้วข้างในลงเอว่าไม่ปิดมีหลายร้าน
อ๋อไอ้ตรงนู้นใช่ไหมไอ้ลง
แต่ แต่ข้างหน้าตีสามก็ไม่ปิด
อืม
อย่างเดียวนะพี่นะ
อย่างเดียวอย่างเดียว
ครับขอบคุณครับ
ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำโบราณก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณอ่า
จ้ากำลังออกไปค่ะ
ครับ อ๋อตรงโชว์รูมหรือเปล่าครับหรือว่า หรือว่าที่
ค่ะเห็น
อ๋อโอเคโอเคครับครับครับ เก้าสิบสี่บาทครับโอนใช่ไหมฮะ
โอนจ้า
โอเคครับสแกนเนี่ย
สแกนไหม
ใช่ครับผม
เก้าสิบสี่
ใช่ครับ
มาแล้วจ้า
ครับขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณค่ะพี่
ครับ โอ้เพิ่งจะมาจอดนะฮะ <laughs> งานเข้าเลย ส่งห้าโลส่งที่ไหนล่ะ ศุภาลัยไพรซ์นะ โอเค รอร้านรับสักครู่
นี่นะคู่นี้
คู่นี้นะ <laughs> พวกคู่นี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> แบดเปล่า <laughs> ไม่ค่อยได้นะ เมื่อวานได้ก็รับไม่ทัน <laughs> มันเหมือนมัน ใช่ น้อย <laughs> สุนิสระ สุนิตา สวัสดีครับ สแตมป์ก่อนนะครับสักครู่นะ ขอบคุณนะครับ อ่างานส่งของ รับที่หมู่บ้านวาริโอ ส่ง อ่า ตรงไหนเนี่ย ส่งวัดศรี โอเค สวัสดีครับ ที่อยู่ตามที่ปักหมุดเลยใช่ไหมครับ มา โอเค ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมอันนี้ลูกค้าจ่ายแล้วเนาะ
ค่ะ ตัดแล้ว
อ่าโอเคขอบคุณครับผม
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับผม เป็นไงบ้าง หลังจากที่ยิงงานมาสามวัน
ก็ได้ถ้าก็ได้ก็ได้ดีอ่ะถ้าไม่ได้ก็คือนั่งเลย <laughs> ใช่
เอาเหรอสรุปดีหรือไม่ดี
ไม่ดี
ไม่ดีเหรอ
กดงานดีกว่า
จริงเหรอ ยอดอ่ะได้ได้เท่าเดิมไหม
ยอดเท่าเดิมแต่บางทีมันเราอยู่นี่ยิงงานนู่นมาอย่างเงี้ย
ซอยจินดาเหรอ
ไม่ค่อยจะนาเกกี
อยู่นี่เนี่ยนะ
มาเมื่อวานมาหาผมเฉยเลย
กินอยู่นี่เนี่ยนะ
แต่ผมตั้งปัดไว้ไงผมปัดทิ้งหมดอ่ะ
อ๋อ
เมื่อวานปัดไปแปดตัว
เอาเหรอ เอาแล้วยอดไอ้นี่เปอร์เซ็นต์น่ะ
เปอร์เซ็นต์เรานับเราก็ดูอาทิตย์เอาพี่บางวันเราไม่ได้ปัดอยู่แล้วไง
อ๋อ อ๋อ
วันไหนดีมันก็ไม่ต้องปัดอยู่แล้ว
อืมอืมอืมปัดไปแปดตัวเลยเหรอ
เราก็รับ ก็เมื่อวานผมเปิดอยู่ห้องตอนเย็นห้าโมงไปหางาน เพื่อนเฮาตัวแรกเลยปัด สักพักหนึ่งไอ้เกกีเด้งมาอีกปัดทิ้งอีก แล้วทีนี้บอลชอนไปมีนบุรีผมก็ไม่ไปผมขี้เกียจผมก็ปัดทิ้งอีก
<laughs> อืมอืม
ส้มตำอะไรไปเจจีดอะไรซอยสิบเอ็ดเด้งมาหาผมอีก
<laughs>
ข้าวหมูย่างมาอีกตัวที่หก พวกควรน้อยผมต้องกดเอาอะ
ข้างนอกคนเยอะแยะ
ผมเมื่อกี้ไปไอ้เหี้ยเอ้ยเขานั่งกันอยู่ตรงนี้ทำไมไม่ให้เขาวะ ผมขับรถไปที่นี่ส่งเสร็จใช่ไหม
<laughs>
แล้วก็ข้าวหมูย่างไปลงเก้าห้าสองผมมาปัดทิ้ง
อืม
แล้วทีนี้มันให้อะไรวะ เค เอฟ ซี โลตัสจากแยกสมานผมก็ขับรถไปเอาอะ แล้วคนนั่งอยู่นั่นก็มีนะพี่ สองสามคนอะทำไมมึงไม่จ่ายให้เขา โอ้
เป็นไงพี่ดีไหม ดีไหม <laughs> ยิงยิงงานมาสามวันดีไหม
แต่ถ้าคนวิ่งประจำอ่ะ โอโอ ได้เปรียบเยอะกว่า
พอได้ใช่ไหม เอ่อยอดได้เท่าเดิมไหม
ก็เท่าเท่าเดิมอ่ะได้เวลาเดิมเวลาเดียว
อ๋อ <laughs> ก็สรุป ไม่ดีเหรอ
กดดีกว่าเนาะ
กดดีกว่า
เรายังเลือกได้ไงว่าเราไปไม่ไปอันนี้มันบังคับอย่างเดียวไง
อืม อืม เป็นไงบ้างครับ วิ่งงานมาสามวัน
อะไรนะพี่
สามวัน
สามวันก็โอเคอยู่เมื่อวานงานดีนะ
เหรออ๋อ สรุปอันไหนดีกว่ากัน
ยิ่งงานดีดี
ยิงงานดีกว่า
ดี
แบบนี้ดีกว่า
ใช่ครับ
จริงป่ะ <laughs> ยอดยอดได้เท่าเดิมไหม
ยอดเท่าเดิม
เท่าเดิมนะ
เท่าเดิมพี่แต่ขี้เกียจอย่างผมมาดีกว่าเดิมอีก
อ๋อ <laughs> ขี้เกียจซอยใช่ไหม
ใช่
<laughs> โอเคได้ดีกว่าเดิมแล้วยอดเท่าเดิมก็โอเคแล้ว
อ่า
อืม
ร้อย
โอเคไหมคิดว่าวิ่งมาสามวันโอเคไหม ไม่โอเคเหรอ
บางวัน
ทำไมถึงไม่โอเค
บางวันก็ดีบางวัน
เออ แล้วอย่างไหนดีกว่ากัน
ถ้า กดงานเองเราพอเห็นงานว่างานเยอะงานน้อย
อ่า
อย่างยิงงานนี้ บางคนก็วิ่งวิ่งดี
อืม
บางคนก็ รอ รออย่างเดียว
<laughs> แล้วยอดเป็นไงยอดเท่าเดิมไหม น้อย
รู้สึกว่าจะขี้เกียจลงมันสบายเกิน
อ๋อ ต่าง <laughs> สังงั้น <laughs> ใช่
สบายเลย
<laughs>
มันไม่กล้าโทรด่าแม่งเลยมึงไม่จ่ายงานให้กูทีกูรอนานแล้วนะ
บางคนน่ะแต่ว่าพี่ของพี่ยอดเท่าเดิม
จากการที่ทดสอบวิ่งงานแบบยิงงานวันนี้นะฮะ ก็ถือว่าโอเคสำหรับผมนะฮะ แต่ก็มีหลายคนที่ไม่โอเคกับระบบยิงงานนะฮะ ก็อย่างเช่น รับงานออโต้นะครับ ก็ให้มันรับไปเลยนะฮะไม่ต้องมากดรับอะไรประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็อย่างที่สองนะครับก็คือรับงานไกลนะครับ ถ้าเกิดว่าลดระยะการรับงาน ให้มันใกล้กว่านี้ก็จะโอเคนะฮะ คือถ้ารับไกลก็ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าคิด ค่ารับให้ด้วยนะครับ หมายถึงว่า อ่ารวม เป็นค่ารอบไปเลยประมาณนั้นนะครับ หลักๆที่เจอก็มีอยู่สองเรื่องแค่นี้ครับ อันนี้ก็คือรับงานออโต้นะฮะ ก็คือให้มารับเข้าไปเลย ไม่ต้องไปกดรับอีกรอบหนึ่ง นะฮะ แล้วก็เรื่องระยะการรับอาหารที่ร้านนะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะ ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับผม สวัสดีครับผม